สวัสดีค่ะ พบกันกับแอดมินหอยสังนะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรถเวฟ 1010i นะคะ เข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ คุณแอดมินค่ะ รถคันนี้นะคะ สวยมาก จะบอกว่าเพิ่งซื้อมาไม่ถึงปีนะคะ ดูสิคะล้อสวยมาก ซี่หักไปหนึ่งซี่ค่ะ <laughs> นี่นะคะ เปิดเบาะเรียบร้อยค่ะ สวยมากคุณผู้ชมค่ะ ใครสนใจ FC และแอดหาแม่ค้าเลยนะคะ ทักเลยค่ะ ขาตั้งทำจากเหล็กพิเศษนะคะ แล้วก็รถก็จะสวยมากค่ะ หมุนได้ดีมากนะคะ ท่อดังมากค่ะ ท่อชื่อว่าท่อตะถังแตกนะคะ ดังมากคุณผู้ชมค่ะ นี่เลยมีกุญแจพ่วงไปด้วยนะคะหนึ่งอัน และก็แถมหอยด้วยค่ะ คุณหนึ่งคุณค้าค่ะ สวยมาก มาดูนะคะ คุณลูกค้าค่ะไฟหน้าตารถนะคะ คุณแอดมินเชิญรบกวนทางหน้าด้วยค่ะ คุณลูกค้าค่ะทางหน้ามีไฟโปรเจคเตอร์สวยด้วยนะคะ คุณลูกค้าเราดูนะคะ มีสองคันค่ะ ระดับไฟต่ำนะคะ ไฟต่ำจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ แบบทำกระพริบก็ได้นะคะ ไฟหลายสีนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์สามารถไฟสูงนะคะทำแบบนี้ได้นะคะ เป็นหลายสีแล้วก็ไฟขมับได้แบบนี้นะคะ สวยมาก อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ